ทีนี้รัชนกก็บอกว่าก็
โอ้ พอโดนฟ้องแล้วนี่ใช่ไหม
50 ล้าน
ต้องหา โอ้โหเรียกตั้ง50 ล้านเอาตังค์จากไหนมา
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ไปเปิด OnlyFans หาเงินสู้คดีได้ปะวะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
มันใช่ไหมอ่ะมันใช่ไหมอ่ะ
นี่คือ วุฒิภาวะของสสนะ
อืม
คือผมจะบอกนะพี่ๆหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยชื่นชมยกย่องรักชนกอันนี้ไม่ว่ากันนะ
อืมอืม
ข้าว่าทำหน้าที่สสประกันสังคมมันไม่ควรจะมีใครมาโกงอยู่แล้วถูกไหมครับแต่เรากำลังพูดประเด็นว่า
ถูก
หนึ่ง การกล่าวหาคนนั้นคนนี้ว่าโกงเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่เพียบพร้อม
ค่ะ
นะเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันแต่ว่าไอ้คนที่เขาไปฟ้องคุณรัชนกเพราะเขาเห็นว่าเขาเสียหายเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง
ค่ะ
ถ้าเรามั่นใจคุณรัชนกบอกดีเหมือนกันจะได้ใช้อำนาจศาลเนี่ยขอเอกสารอะไรมาอันนั้นน่ะดีประชาชนจะได้ประโยชน์ก็ไม่ต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โวกเวกโวยวายอะไร
ใช่ค่ะ
คือถ้าเราดูแค่ว่า เปิดประเด็นนี้ดีแล้วก็ด้วยวิธีการอะไรก็ได้อย่างนั้นไม่ใช่นะ
อืม
วิธีการมันก็ต้องถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่แหละค่ะแล้วจะมาประชดประชันว่างั้นฉันแบบไปเอา Only Fans คือไปถ่ายโป๊
อะไรอย่างนั้นน่ะนะ
อืมมันก็ไม่ใช่นะอืม
แล้วอย่าลืมว่าคุณเป็นตัวอย่างของเยาวชนจำนวนไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเยาวชนกลุ่มหนึ่งอาจจะเราไม่มีทางออกในชีวิตเลยเราไปทำ OnlyFans ดีกว่าแบบที่ขวัญใจของเราทำ
อืม
มันจะเป็นยังไงล่ะครับ
คือก่อนจะพูดอะไรมันต้องคิดด้วยอะนะอืม
เหมือนไอ้สสร่วมพรรคคุณที่มันสูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยที่ไม่คำนึงว่าเดี๋ยวเยาวชนจะเห็นเอาตัวอย่างสส
อืมแล้วก็ขอโทษค่ะอืมนะคะ